วันไหนที่ไม่มีน้ำผักก็คือจะไม่ได้อยู่ไม่ได้ละ
ถ้าหวานไม่ได้อันตรายต่อสุขภาพเอานิดหน่อย
น้องปอนนั้นบอกฉันว่าพี่บิมน่าจะขาดโปรตีนเพราะชอบกินแต่ไขมันก็เลยให้กินไข่เข้าไปทุกเช้า ฮัลโหลสวัสดีค่ะบิ๊มช็อปแหลกกลับมาแล้วค่ะเจอกันเดือนละครั้งนะคะและใช่ค่ะเห็นแสงแดดไหมคะมันคือยามเช้าค่ะทุกคนค่ะบูมบิมต้องตื่นเช้ามาเติมหน้านิดหน่อยเพื่อพาทุกคนค่ะไปกินมื้อเช้ากับบูมบิมกันค่ะไปดูกันนะว่าปกติเรากินอะไรตอนเช้าค่ะซึ่งเมนูแรกจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากที่ทุกคนเรียกร้องมาเยอะมากก็คือน้ำผักปั่นคุณแม่ค่ะเพราะว่าส่วนตัวที่บ้านอาจจะเชื่อเรื่องการขับถ่ายนะว่าต้องขับถ่ายดีผิวถึงจะดีแม่ก็เลยปั่นน้ำผักให้ทางบ้านกินรวมไปถึงบ้านวันแววด้วยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ค่ะเป็นเวลา8 โมงเช้าต้องรีบปั่นเพื่อให้น้องชายที่ออกไปทำงานข้างนอกได้กินเนาะรีบไปดูกันค่ะว่าปกติเวลาคุณแม่ปั่นคุณแม่ใช้ผักอะไรบ้างค่ะ Let's go ค่ะ พี่มีคนหนึ่งกำลังทำให้ทุกเช้า เจ๊เอ๋ ใช่นั่นคือคุณหมอแม่คุณหมอแม่ปั่นน้ำผักทุกเช้าค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าปั่นยังไงนะคะซึ่งน้ำผักนะคะส่วนใหญ่ก็จะมาจากผักในสวนในบ้านแล้วก็ผักที่ซื้อบ้างผักในสวนในบ้านคือไปเด็ดมาปั๊บแล้วแม่ก็จะเอามาค่อยๆล้างค่ะ
ก็ต้องค่อยๆเน้นการล้างให้สะอาดเพราะเขากลัวผักสดจะมีพยาธิ
จานผักนี้นะคะ2เซตนี้ก็คือปริมาณผักต่อ1วันของคนกิน3คนค่ะ
แต่ละวันใช้ผักสวนครัวที่เก็บได้ใบชะพลูใบมะกรูดมะเขือพวงใบหูเสือโหระพาใบกะเพราดอกอัญชันใบมะตูมอ่อมแซบแล้วก็ผักชีลาวมะขามสารพัดแล้วแต่จะได้ค่ะแล้วแต่จะซื้อได้ด้วยแตงกวาผสมกันแต่ต้องปลอดสารพิษนะคะ
ส่วนผักที่ซื้อมามีอะไรบ้างคะ
สลัดแตงกวามะละกอ ปีกล้วยมะเขือเปราะมะเขือข่าสลาลี่อย่างนี้แหละค่ะประมาณนี้เตรียมเสร็จแล้วเราก็ต้องรีบเอาไปปั่นนะคะจะได้กินสดๆความหวานจะได้มาจากผลไม้แล้วก็วิธีที่ใส่ผลไม้ไปด้วยเพื่อให้รสชาติน่ากินกล้วยสับปะรดมะละกอ ราสเบอร์รี่แห้งอินทผลัมแห้งใส่บ้างไม่ใส่บ้างแต่อย่าให้หวานนะคะถ้าหวานไม่ได้อันตรายต่อสุขภาพเอานิดหน่อยล้างให้สะอาดเด็ดผสมผสมเข้าไปแล้วแต่เราจะใส่ได้อะไรของเหลือในตู้เย็นที่กินไม่ทันใส่ไปเลย
ซึ่งถ้ามันข้นค่อยเติมน้ำต่อไปได้นะคะแต่นี่คือสัดส่วนน้ำและน้ำแข็งต่อปั่นหนึ่งเหยือก แต่เมื่อกี้แม่ชิมค่ะแม่คิดว่ามันยังไม่หวานพอแม่ก็เลยจะเติมองุ่นลงไปจ้า ซึ่งวิธีการปรุงรสนะคะพอปั่นเสร็จก็ให้ชิมนิดนึงว่าไหวไหมถ้ามันหวานหรือแบบมันเฝื่อนคอมากๆด้วยความที่เป็นผักสวนครัวเนาะเราสามารถปรุงรสเพิ่มได้นิดหน่อยเช่นนี่ค่ะคอมบูชาแต่ที่มาม่าทำเองอันนี้แต่ทุกคนสามารถซื้อได้แหละแล้วก็2เป็นน้ำมะนาวสดค่ะแม่บีบทิ้งไว้เพื่อปรุงเพิ่มได้
งาดำเอามาตำค่ะคั่วแล้วเอามาตำ
แล้วใส่แก้วเราประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ
น้ำมะพร้าวค่ะถ้ามันข้นไป เอาน้ำมะพร้าวช่วยใส่มะนาวสักหน่อยนึง
แล้วก็เขย่าให้เข้ากันค่ะเพื่อการกินง่ายขึ้นเนาะหลังจากใส่น้ำมะพร้าว แช่ได้กี่นาทีคะแม่แม็กซิมัมจริงๆควรกินเลยใช่ไหม
ไม่ควรกินเลยไม่ควรเกินครึ่งชั่วโมง
คุณแม่บอกว่าหลังปั่นเสร็จต้องกินภายใน30นาทีค่ะแต่ว่าถามว่าเราไม่ทำได้ไหมก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างถ้าวันที่ตื่นสายก็อาจจะเกิน30นาทีนะคะคุณแม่คะ และนี่ค่ะก็คือเมนูเช้าอันแรกของบอมบิมนั่นคือน้ำผักนั่นเองค่ะทุกคนคะคนสักหน่อยเนาะ เผื่อว่าจะข้นไปแล้วก็กินค่ะอิตาดาคิมัส วันนี้นางปั่นไม่ข้นมากเพราะว่าฉันถ่ายไงนางก็มีความแอบใส่น้ำมะพร้าวให้หน่อยเดี๋ยวฉันจะได้วิจารณ์น้ำผักนางดีๆ น้ำผักคุณแม่น้อยด้วยความที่คุณแม่ใส่ฟักทองต้มฟักต้มอะไรลงไปด้วยมันจะมีความครีมมี่ขึ้นนิดหนึ่งและรสชาติก็คือจะเป็นแบบก็เป็นน้ำผักกับแม่ก็จะมีความข้นๆให้ดู texture เธอเห็น texture ตอนเทแล้วนี่ ใช่มันค่อนข้างข้นแต่ว่ากินง่ายไหมเพราะว่ากินมาเป็นระยะเวลานานหลายปีมากๆก็รู้สึกว่ากินง่ายแหละเพราะว่ามันก็มีทั้งรสแบบเอาหวานแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็อาจจะมีขมฝาดผักแต่ว่าขมฝาดผักก็ไม่ค่อยเยอะมากนะหรือพอชินวะแต่พี่ต่อก็จะบอกว่ากินยากมากเลยนะผักบ้านแกเนี่ย แต่รู้สึกว่าพอแม่ใส่น้ำแข็งไปแหละมันก็เลยเย็นขึ้นอ่ะ แล้วพอมันเย็นมันกินง่ายถ้าใครชอบงาก็ใส่งาเยอะได้ค่ะเพราะว่าเราใส่งามันก็จะหอมเพราะว่าเวลางาเราเอาไปตำก็จะมีทั้งเม็ดที่ละเอียดและเม็ดที่เป็นเม็ดเวลากัดโดนที่เป็นเม็ดมันก็แบบอร่อยดีหอมดีก็เลยชอบแล้วก็การกินน้ำผักแบบนี้ทุกเช้านะคะทำให้ขับถ่ายคล่องค่ะพอขับถ่ายคล่องผิวก็จะดีค่ะเสียงทั้งนั้นค่ะเพราะมันได้ขับถ่ายของเสียไปทุกวันฉันก็เลยต้องกินน้ำผักค่ะวันไหนที่ไม่มีน้ำผักก็คือจะไม่ได้อยู่ไม่ได้ละแล้วจากน้ำผักช่วงบ่ายก็จะมีผลไม้1กล่องกินเองด้วยอร่อย เปรี้ยวหวานขมนิดนึงค่ะ หมดแล้วค่ะ เมื่อเรากินน้ำผักเคลือบกระเพาะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนูต่อไปของเราค่ะที่เรากินทุกเช้าก็คือไข่ออนเซ็นจ้ะเพราะว่าน้องปอนั้นบอกฉันว่าพี่บิมน่าจะขาดโปรตีนเพราะชอบกินแต่ไขมันก็เลยให้กินไข่เข้าไปทุกเช้าเพื่อ ให้มันมีโปรตีนไปเลี้ยงสมองบ้างโดยที่สมองที่มันจะเสื่อมซะก่อนค่ะ เราก็เลยจะพาทุกคนไปดูวิธีการทำไข่ออนเซ็นที่บ้านกันค่ะ Let's go ค่ะ ซึ่งจุดเด่นนะคะที่ไข่ออนเซ็นจะต่างจากไข่ลวกก็คือว่าไข่ลวกไข่แดงจะเป็นน้ำเนาะแต่ไข่ออนเซ็นไข่แดงมันจะเป็นเจลลี่เหลวๆซึ่งปอผู้เป็นคนริเริ่มอยากจะกินไข่ออนเซ็นทุกเช้านางก็ชื่นชอบแบบนั้นไงนางก็เลยเป็นสรรหาวิธีค่ะทุกคนค่ะและนี่ค่ะคืออุปกรณ์การทำไข่ออนเซ็นของเราทุกเช้าค่ะก็คือมีหม้อมีไข่มีเครื่องซูวีแล้วก็มีตะแกรงใส่ไข่ค่ะอาจจะดูเล่นใหญ่ไปนิดที่ใช้เครื่องซูวีค่ะแต่น้องปอนนะศึกษามาแล้วว่าแม้จะมีวิธีลัดหลากหลายวิธีแต่ว่ามันไม่ค่อยเสถียรอะปอนมันก็เลยไปจับจ่ายใช้สอยเครื่องซูวีมาแล้วก็ได้ใช้จริงๆทุกเช้าเลยแม่นอกจากนั้นก็จะมีใช้กับเนื้อย่างนะแต่กับไข่คือใช้บ่อยสุดค่ะใช้มันทุกวันค่ะซึ่งจุดสำคัญของการทำไข่ออนเซ็นคือไข่ทุกคนอันนี้ที่บ้านใช้ SPL เนาะเพราะว่าลองมาหลายยี่ห้อแล้วก็รู้สึกว่าSPL ตัวนี้มันดีสุดจริงๆเพราะว่าเวลาเขาเก็บอะเหมือนเขาจะแช่เย็นแล้วเวลาส่งจากแช่เย็นอะเขารักษาความสดมันไว้ได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะทำแล้วมันจะขึ้นออนเซ็นที่สวยงามค่ะแต่วิธีการคือต้องเลือกไข่ที่แบบวันผลิตใหม่ที่สุดนะไม่ได้ดูวันหมดอายุเราจะดูวันผลิตให้มันแบบใกล้เคียงวันผลิตที่สุดมันถึงจะทำไข่ออนเซ็นได้เป๊ะซึ่งที่บ้านก็เลยจะเลือกไข่ที่แบบผลิตแบบประมาณ 1-2 วันเท่านั้นอะแต่ส่วนใหญ่ๆใน SPL ก็หายากแม่สั่งวันบางทีหนูก็ต้องเอาเพราะมันจะเริ่มแบบทำไข่ออนเซ็นแบบไม่ค่อยติดแล้วประมาณแบบวีคหนึ่งเริ่มไม่ค่อยติด ก็เลือกวันผลิตที่ใหม่ที่สุดค่ะเพื่อมาทำไข่ออนเซ็นที่บ้านค่ะ และขั้นตอนการเตรียมไข่ค่ะคือเอาไข่ที่เราจะทำเนาะออกจากตู้เย็นเพื่อมาคลายตัวเพราะว่าถ้ามันเย็นอยู่เวลาใส่ไปในหม้อมันก็จะแตกค่ะวิธีการทำค่ะเอาไข่ใส่ลงไปในน้ำธรรมดาค่ะน้ำอุณหภูมิห้องธรรมดานะ แล้วก็ ใส่เครื่องลงไปค่ะเครื่องซูวีมือของเรา ตั้งอุณหภูมิที่63เป็นเวลา1ชั่วโมงนะคะทุกคนคะ และไข่ค่ะปกติที่บ้านจะทำ3ฟองแหละฟอง2บิ๊ม1ก็ใส่มันลงไปได้เลยค่ะ ระหว่างรอไข่ออนเซ็นต้มค่ะเรามานั่งคุยกันนิดนึงดีกว่าคือที่บ้านเนาะใช้อุณหภูมิ63องศาประมาณ1ชั่วโมงเพราะว่าน้องปอเคยสอนบุญมิมไว้ว่าตัวไข่ขาวเนาะมันจะขึ้นเจลลี่เมือกให้ความเป็นออนเซ็นของญี่ปุ่นอะประมาณ45นาทีถึงจะขึ้นแบบเยื่อๆแล้วก็จะน่าจะ firm ประมาณชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ยแต่ยังไงก็ห้ามเกิน2ชั่วโมงเพราะถ้าเกิดเกิน2ชั่วโมงปั๊บเนี่ยไข่แดงจะค่อนข้างแข็งแต่ที่บ้านก็คือ63องศา1ชั่วโมงค่ะแล้วพอต้มเสร็จปั๊บถ้าบิ๊มยังไม่กินปกติก็คือจะเทใส่กระปุกทิ้งไว้แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปนะแต่น้ำร้อนนะอุณหภูมิก็จะต่ำกว่า63องศาแหละเพราะมันปิดไฟไปแล้วเนาะก็เทลงไปแล้วเก็บไว้ไข่ก็จะอุ่นๆแล้วพอจะกินก็เปิดกระปุกแล้วก็เทตอกไข่ค่ะ ซึ่งตอนตอกทุกคนจะเห็นเลยว่าแบบ ตัวไข่ขาวมันจะเป็นเยื่อฟุบหุ้มตัวไข่แดงเอาไว้เป็นคล้ายๆเยลลี่นั่นคือไข่ออนเซ็นเนาะ ซึ่งปกตินะคะเวลากินไข่ออนเซ็นบิมจะกินกับตัวนี้ตึงๆโชยุดาชิค่ะก็จะคือจะเป็นโชยุที่ผสมดาชิลงไปเนาะก็จะเป็นโชยุที่ไม่ได้เค็มอย่างเดียวก็จะมีความแบบหวานกลมกล่อมจากตัวดาชิด้วยแล้วก็หอมด้วยกินกับไข่ออนเซ็นก็คือที่สุด และนี่ค่ะก็คือไข่ออนเซ็นนะคะเดี๋ยวกินให้ดูหลังจากใส่ดาชิแล้วเนาะ คือส่วนตัวไม่ชอบกินไข่แดงใช่ไหมเวลากินก็ไม่ค่อยเจาะไข่แดงให้แตกหรอกแต่อันนี้ ตั้งใจเทดาชิที่หลังเพื่อตัดให้ดูทุกคนดูว่าไข่แดงมันเป็นเจลขนาดไหนค่ะมันก็ยืนดิไม่ปะมันจะไม่แบบมันจะไม่ย้อยอ่ะมันจะเป็นแบบมันจะเป็นชิ้นแบบเจลลี่อ่ะว่าง่ายๆมันจะหนืดนิดนึงอ่ะแหละ และเมื่อกินไปครึ่งฟองค่ะเราจะผสมอันนี้ลงไปนิดนึงนี่คือน้ำมันงาทุกคนของคูคิเนาะคูคิจะมี2แบบเป็นแบบอุซุกุจิหรือว่าเป็นค่อยกุจิอันนี้อุซุกุจิก็คือแบบรสอ่อนซึ่งรสอ่อนอ่ะพอเราผสมลงในไข่รู้สึกว่ามันแบบกลิ่นกำลังดีไม่แบบข้นจนเกินไปก็เลยชอบก็เลยผสม2รอบทุกคนแล้วแต่ถ้าเบื่อก็คือครึ่งนึงเป็นดาชิธรรมดาครึ่งนึงผสมน้ำมันงา ถ้าใส่น้ำมันงาลงไปก็คือ เนี่ยรสชาติอาหารจีนที่ชอบมันจะหอมน้ำมันงาดีมากแล้วสำหรับคนที่แบบ ไม่ชอบกินไข่แดงแบบบีมก็คือผสมน้ำมันงาเข้าไปก็คือจะดีเลิศประเสริฐชอบเขามากค่ะ และนี่ค่ะก็คืออาหารเช้าของบูมบิมนั่นเองค่ะทุกคนคะ ก็หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนที่รอคลิปนี้อยู่นะคะมีทั้งไข่ออนเซ็นและก็น้ำผักค่ะ และถ้าเกิดใครนะคะสนใจจับจ่ายช้อปปิ้งตัวไหนเพิ่มเติมบิมแปะลิงก์ไว้ที่ description เรียบร้อยแล้วก็คือไปคลิกได้เลยค่ะถ้าคลิกผ่านลิงก์นี้นะคะบุมบิมก็จะได้ค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆไปเป็นค่าอาหารเช้าค่ะทุกคนค่ะถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็คือช้อปปิ้งตามสบายค่ะที่ไหนก็ได้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปมีขายค่ะแต่วันนี้ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เก็บไปเลยค่ะเผื่อวันไหนอยากทำไข่ออนเซ็นตอนเช้าจะได้ทำตามได้ค่ะตอนนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะเจอกันเดือนหน้านะคะกับบิ๊มช็อปแหลกค่ะสวัสดีค่ะ ใครนะคะที่ชอบมีแม่ชอบเก็บของในตู้เย็นเช่นมาม่าเองก็คือแนะนำกระปุกจากล็อกแอนล็อกอันนี้ค่ะเพราะว่าอะไรคะมีผักมีผลไม้ใช่ไหมที่เหลือทุกๆวันนะก็จะแบบ เอามาใส่กระปุกพวกนี้อย่างเช่นฟักทองนึ่ง ใดๆก็จะมีใส่ไว้ในกระปุกค่ะเวลามันเหลือชิ้นเล็กๆเนาะนึ่งเสร็จใส่กระปุกตื่นเช้ามาจะได้เอามาปั่นค่ะนี่คือเซตกระปุกเก็บของของนาง งาดำใดๆเห็นไหมอยู่ในกระปุกเรียบร้อยน้ำมะนาวก็จะอยู่ในกระปุก